ได้ข่าวว่าสินธานีเขามีรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารุ่นใหม่ และเป็นคันเดียวในจังหวัดเชียงราย โอ้โห ฟังแล้วอยากจะรู้แล้วสิคะว่าเป็นรุ่นอะไร ตามกันมาเลยค่ะ Yamaha SR 400 สไตล์เหนือกาลเวลา คุณค่าพร้อมเทคโนโลยี SR 400 ปี 2020 รุ่นนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ด้วยเครื่องยนต์สูบเดียว 4 จังหวะ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด เดินทางได้ไกลขึ้นค่ะ กับถังน้ำมันบรรจุ 12 ลิตร เรือนไมล์อนาล็อก ทรงกลมบอกข้อมูลในการขับขี่ได้อย่างแม่นยำและชัดเจนขึ้น เช่น ความเร็วระยะทาง พร้อมไฟแจ้งเตือน และไฟบอกสถานะการทำงานของฟังก์ชันต่างๆ ค่ะ ส่วนของสวิตช์ควบคุมอยู่ที่แฮนด์บาร์ทั้งสองข้างด้วยนะคะ กดใช้งานได้อย่างง่ายดายเพียงปลายนิ้วสัมผัสค่ะ รุ่นนี้ยังสามารถควบคุมและหยุดรถได้อย่างมั่นใจด้วยดิสเบรกหน้าที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ Yamaha SR 400 ปี 2020 ยังได้รับการออกแบบอย่างประณีตลงตัวในทุกสัดส่วน ไปดูกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Yamaha SR 400 ท่านไหนที่อยากจะสัมผัสตัวจริง รับชมเพิ่มเติมได้ที่สินธานีคอมเพล็กซ์หรือติดต่อที่ช่องทางด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันที่สินธานีนะคะ